ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัชราพรสาริพันธ์ชื่อเล่นว่า ชื่อเล่นชื่อน้องฟาร์มี่ค่ะ เรียนอยู่อนุเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ หนูจะมาร้องเพลงชาติไทยค่ะ
ค่ะ
รับชม แล้วรับฟังได้แล้วค่ะ ชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของความพระบุรุษไทย ประเทศไทยรวมเนื้อศาสนาไทย เป็นภาษาหลักป่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่นรงคงไว้ได้จำนวนด้วยทารุวันไม้ นักสมัครขีไทยที่นักสงบแต่ที่เราไม่ขาดเอกสระทำไม่ให้ใครคงขีสลาเรือทุกจังเป็นซาพี่ถ้าเดินประเทศไทยทวีมีไทยทายง